เธอมีสัตว์เลี้ยงลึกลับตัวหนึ่ง ทุกคนคิดว่ามันเป็นสุนัขตัวใหญ่ดุร้าย มีเพียงเธอเท่านั้นที่รู้ สัตว์เลี้ยงนั้นเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่ดูเหมือนจะไม่เป็นอันตราย น้องท้อ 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 เฉิงลี่พึ่งพาสัตว์เลี้ยงตัวนี้มากจนเกือบจะผิดปกติ นี่คือชั่วโมงที่หกแล้วที่พวกเธอแยกจากกัน ได้เจอกันอีกครั้ง เฉิงลี่ก็อดร้องไห้ไม่อยู่ ที่แท้ก่อนหน้านั้นแค่ไม่กี่ชั่วโมง เฉิงลี่ออกไปร่วมกิจกรรมกับบริษัท จึงต้องทิ้งเสี่ยวเท้าไว้ที่บ้านคนเดียว ท่ามกลางความคลึกครื้นและเสียงอึกทึกในงานเธอก็ไม่สนใจอะไรเลย หัวของเธอเต็มไปด้วยแต่เรื่อง ลูกพีชตัวน้อยจะกินข้าวดีไหมนะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง รีบเก็บกระเป๋าอย่างเร่งรีบ ชิงหลี่จึงตัดสินใจกลับบ้านก่อนกำหนดเพื่อมาอยู่เป็นเพื่อนกับน้องพีทแต่พอเดินมาถึงห้องโถง ก็ถูกดึงดูดด้วยเงาหลังหนึ่ง โมโม ที่แท้ชมรมเต้นของน้องพีทก็มีกิจกรรมรวมกลุ่มด้วย งั้นเขาก็มาแช่ออนเซ็นที่นี่ด้วยสิ คุณอยากกลับบ้านแล้วใช่ไหม ฉันใช่ค่ะ งั้นฉันก็กลับบ้านดีกว่า คุณพูดอะไรเนี่ย ได้มาร่วมงานยากจะตาย ไม่ได้คุณไม่ต้องง้อฉันหรอก พูดว่ากลับบ้านกันเถอะ เพราะคุณเป็นเจ้านายของฉัน เฉิงลี่ไม่เคยเห็นว่าฉางเถาอยากชอบเธอจริงๆ ดังนั้นจึงยอมอยู่เคียงข้างในฐานะสัตว์เลี้ยง ฉางเถาที่มีความสุขตัดสินใจเลิกฝึก ตามเฉิงลี่กลับบ้าน แต่ในขณะที่เขากำลังหยิบกระเป๋า เฉิงลี่ รักครั้งแรกเปิดประตูเข้ามา เห็นเธอถือกระเป๋าเดินทาง ฉันเป็นห่วงว่าเธอไปไหนมาไหนแล้วเกิดอะไรขึ้น เฉิงลี่ที่อารมณ์ช้า เพราะความรักครั้งแรกที่สวยงาม เลยมองผู้ชายผ่านเลนส์แห่งความทรงจำวัยเยาว์ เธอจึงรู้สึกว่าตัวเองยังคงชอบเขาอยู่เสมอ ดังนั้นตอนที่เลียนจื้อทำเกินเลย ถึงแม้เธอจะตกใจแต่ก็ไม่ได้หลบหนี แต่แล้วก็ในขณะนั้น แล้วน้องสาวภาที่ไปเอาสัมภาระในห้องก็กลับมาพอดี ภาพตรงหน้าทำให้ดวงตาของเขารีลง และเมื่อเห็นน้องสาวภาจากไปด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย เฉิงลี่ก็วิ่งตามไปด้วยความเป็นห่วง แล้วทันใดนั้นเองเด็กสาวที่แอบชอบน้องสาวภาก็วิ่งตามมา ถามชายหนุ่มว่าทำไมถึงต้องพกกระเป๋าเดินทางมาตอนดึกดื่น นี่มัน ฉันก็เพิ่งจะยอมให้เธอไปร่วมสัมมนาได้ไม่นานนี่นา ฉันจะกลับไป วูจือ เสี่ยวเท้าที่ตั้งใจจะหลบเลี่ยงไป แต่กลับเห็นเฉิงลี่วิ่งตามมาด้วยความหึงหวง ทำให้เขาอุ้มผู้หญิงตรงหน้าขึ้นมา เฉิงลี่แทบจะวิ่งหนีไป ไม่เข้าใจว่าทำไมใจถึงได้ทุกข์ทรมานขนาดนี้ ทั้งๆที่เขาเป็นแค่สัตว์เลี้ยงของเธอ เห็นเสี่ยวเท้าสนิทสนมกับคนอื่น กลับรู้สึกจุกเสียดขึ้นมา ดันคืนนี้ทุกอย่างมันก็มาขัดขวางเธอ ตู้ขายเครื่องดื่มตรงหน้าก็เสียอีก เขาอยากทำอะไรก็สิทธิ์ของเขา ถึงจะเป็นสิทธิ์ก็เถอะ รีบร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ คุณนั่นแหละ เสี่ยวเท้าจือทำเป็นเฉยๆ บอกว่าตัวเองจะไปสองสามวัน แต่ในใจกลับหวังว่าเฉิงลี่จะรั้งตัวเองไว้ แต่กลับไม่คิดว่าเฉิงลี่ไม่ใช่คนยอมง่ายๆ การกระทำของเขากลับยิ่งทำให้เฉิงลี่พูดจาแรงๆ เหรองั้นก็ไม่ต้องกลับมาชั่วคราวก็ได้ เข้าใจแล้วครับค่ะเจ้าของ นั่นหมายความว่า คุณเอาแต่ใจตัวเองได้อย่างสบายใจแล้ว คุณหมายความว่ายังไง ความต้องการครอบครองอย่างรุนแรงทำให้เสี่ยวเท้าทำเรื่องที่เกินเลยไป ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็เริ่มมีรอยร้าว ไม่ต้องกลับมาอีกแล้ว สัตว์เลี้ยงโง่ ทำไมทำไมถึงเป็นแบบนี้ เหมือนฝันร้ายที่ตื่นไม่ขึ้น เฉิงลี่ยังคงอารมณ์ไม่ดีในวันถัดมา ลูกพีชในตอนนั้น ดูเหมือนจะเป็นคนแปลกหน้าไปแล้วสำหรับเธอ กลับบ้านมาทำข้าวไข่เจียวที่เด็กๆชอบกิน แต่กับข้าวก็เย็นชืดแล้ว ก็ไม่ได้ยินเสียง กลับมาแล้ว นั้นด้วย ลูกพีชตอนนี้ยังคงเร่ร่อนอยู่บนถนน ก่อนหน้านี้เขาสามารถไปอาศัยอยู่กับพี่สาวคนไหน ก็ได้สบายๆหลายวัน แต่ตั้งแต่ได้รู้จักกับเฉิงลี่แล้ว ใจเขาก็ไม่สามารถใส่ใครอื่นได้อีกแล้ว ฉันค้นพบเรื่องหนึ่ง แต่ฉันจะไม่พูดออกไปเด็ดขาด อาจจะเป็นเพราะอารมณ์ไม่ดีทำให้ภูมิต้านทานลดลง เฉิงลี่เป็นหวัดในวันนั้น ทนอาการป่วยทำงานอยู่ที่โต๊ะทำงาน เจ้านายทนไม่ไหวแล้ว ขอร้องให้เธอรีบกลับบ้าน แม้แดดจะจ้าแค่ไหน เธอก็รู้สึกหนาวไปทั้งตัว แล้วก็เป็นลมไปก่อนถึงอพาร์ตเมนต์ ในความสับสนกลิ่นที่คุ้นเคยคืบคลานเข้ามา ที่แท้เจ้าลูกพีชก็คอยอยู่ข้างๆเธอเงียบๆ ในขณะนั้น ประสาทที่ตึงเครียดมาตลอดก็ขาดสะบั้นลง จนกระทั่งรู้สึกตัวอีกครั้ง ก็อยู่บนหลังของเด็กหนุ่มแล้ว เขากลับมาแล้ว คุณกลับมาแล้ว ฉันไม่มีที่ไป นอกจากข้างๆคุณ ฉันไม่คิดจะกลับไปที่อื่นแล้ว ครั้งนี้เสี่ยวถาโอเผยความในใจอย่างกล้าหาญ แต่เฉิงลี่ก็ยังไม่ได้ฟังความหมายแฝง ถึงแม้ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนจะทะเลาะกันอย่างรุนแรง แต่เสี่ยวถาโอรู้ดีว่าตัวเองขาดเฉิงลี่ไม่ได้แล้ว ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยง เขาก็อยากอยู่เคียงข้างเธอ